เพราะทุกใบมีเรื่องราว ตำนานกระเป๋า Chanel ทั้ง 5 ใบ ที่คุณต้องรู้ ผู้หญิงหลายคนคงจะคุ้นเคยกับกระเป๋าสุดหรูจากแบรนด์ดังอย่าง Chanel กันเป็นอย่างดี นับได้ว่าเป็น item ที่สาวๆ หลายๆ คนต่างใฝ่ฝัน และจะต้องมีสักใบในชีวิต วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับตำนานเรื่องราวของกระเป๋า 5 รุ่นสุดฮอต ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของวัฒนธรรม สะท้อนถึงกระแสความนิยมในยุคนั้นๆ มาเป็นอย่างดี ซึ่งต้องยอมรับเลยว่า นอกจากดีไซน์อันแสนหรูหรานั้น ความนิยมก็ไม่เคยแผ่วหรือจางหายไปตามกาลเวลาเลย และยังคงหอมกรุ่นไปด้วยเสน่ห์แห่งความงามอันเป็นอมตะมาจนถึงปัจจุบัน เรามาเริ่มด้วยความคลาสสิกชิ้นแรกที่อยากแนะนำคือ Signature ของแบรนด์อย่าง Chanel 2.55 กระเป๋าที่ดีไซน์โดยผู้ก่อตั้งแบรนด์นามว่า Coco Chanel ตัวกระเป๋าอัดแน่นไปด้วยเรื่องราวของตัวเธอเอง จากบุคลิกที่เป็นคนชอบสูบบุหรี่ทำให้การถือกระเป๋าคลัชที่กำลังยอดฮิตในช่วงนั้น เป็นเรื่องยุ่งยากและไม่สะดวก จึงเกิดการออกแบบกระเป๋าที่มาพร้อมสายสะพายโซ่ เพื่อเพิ่มความสะดวกมากขึ้น รวมถึงการดีไซน์ภายในของกระเป๋าที่บุด้วยหนังสีแดงเบอร์กันดี อันได้แรงบันดาลใจมาจาก ชุดยูนิฟอร์มของเธอขณะเรียนอยู่ณสถานสงเคราะห์เด็ก โอบาซีน อารามซิสเตอร์เซียน นั่นเอง และยังมีช่องซิปที่ฝาของกระเป๋าด้านใน ออกแบบเพื่อใช้สำหรับเก็บจดหมายลับๆ จากคนรักของเธอ โดยที่มาของชื่อรุ่น 2.55 นี้มาจากเดือนและปีที่วางจำหน่ายกระเป๋า นั่นก็คือ เดือนกุมภาพันธ์ ปีคศ 1955 นั่นเอง ตามมาด้วย Chanel Classic Flap ผลงานการออกแบบชิ้นแรกของ Karl Lagerfeld หลังเข้ามารับตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายศิลป์คนใหม่ ซึ่งรุ่นนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Chanel 2.55 ซึ่งเขาได้เปลี่ยนรูปทรงตัวล็อกจากเดิมที่เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีชื่อเรียกว่า Mademoiselle Lock ดัดแปลงมาเป็นตัว C ไขว้หรือที่เรียกว่า CC Turn Lock และได้กลายเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ Chanel มาจนถึงปัจจุบัน รุ่นต่อมา Chanel Boy เปิดตัวครั้งแรกเมื่อปี 2011 และกลายเป็น iconic bag ยอดนิยมอย่างรวดเร็ว โดยดีไซน์กระเป๋าทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้ามาพร้อมสายโซ่ขนาดกว้าง ตัวอะไหล่ดูแข็งแรงให้ความรู้สึกทะมัดทะแมง เป็นอีกหนึ่งผลงานการดีไซน์ของ Karl Lagerfeld ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากกระเป๋าใส่กระสุนปืนของนักล่าสัตว์ และที่มาของชื่อรุ่นนั้นก็ได้มาจากชื่อคนรักของโคโค่ชาแนลคืออาร์เธอร์ เอ็ดเวิร์ด คาเปล นักธุรกิจชาวอังกฤษที่เขามีชื่อเล่นว่าบอยนั่นเอง รุ่นต่อมา Chanel Gabrielle เปิดตัวครั้งแรกในปี 2017 และได้รับเสียงตอบรับอันดีจากเหล่าเซเลบริตี้อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็น G-Dragon Lil Wayne Pharrell Williams ซึ่งกระเป๋ารุ่นนี้มีดีไซน์ที่แตกต่าง แต่โดดเด่นอย่างชัดเจน โดยการใช้งานแบบยูนิเซ็กซ์ใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นเพศไหน และมีดีไซน์ที่ต่างจากเดิม โดยรูปทรงเพียวบาง บนฐานที่มั่นคง อันบ่งบอกถึงจิตวิญญาณและตัวตนของ Gabrielle Chanel หรือ Coco Chanel นั่นเอง ตัวกระเป๋ามีความยืดหยุ่นสูง ใช้งานได้ง่าย และสามารถเข้าได้กับทุกลุคของคุณอีกด้วย ปิดท้ายด้วย Chanel 19 น้องเล็กมาแรงใบล่าสุด เป็นกระเป๋าที่รวมเรื่องราวของแบรนด์ Chanel ไว้อย่างมากมาย ซึ่งเป็นผลงานทิ้งท้ายของ Karl Lagerfeld ด้วยดีไซน์ที่อัดแน่นไปด้วยกลิ่นอายของความเป็นฝรั่งเศส ความอ่อนนุ่มนวลของกระเป๋า ที่ถูกรังสรรค์ออกมาอย่างบรรจง มาพร้อมลายข้าวหลามตัดขนาดใหญ่ แปลกตา แต่ดูมีเสน่ห์ Chanel 19 เปิดตัวเมื่อปี 2019 ซึ่งรุ่น 19 ไม่ใช่เพียงปีเปิดตัวเท่านั้น แต่ยังหมายถึงวันเกิดของผู้ก่อตั้งแบรนด์อย่าง Coco Chanel และเพื่อเป็นการระลึกถึงกระเป๋าในตำนานอย่าง Chanel 2.55 ซึ่งถูกสร้างสรรค์ขึ้นเมื่อปี 1955 อีกด้วย และนี่คือตำนานกระเป๋าทั้ง 5 ใบของแบรนด์หรูชั้นนำอย่าง Chanel ที่เราได้รวบรวมเรื่องราวและแรงบันดาลใจในการสร้างชิ้นงานของเหล่าดีไซเนอร์ ที่ถ่ายทอดเรื่องราวของแบรนด์ออกมาได้อย่างลึกซึ้ง ภายใต้การออกแบบที่คงไว้ซึ่งความคลาสสิก การดีไซน์ที่คำนึงถึงความต้องการของคุณผู้หญิง บวกกับการตัดเย็บสุดประณีตทำให้คลาสสิก Chanel Bag ทั้ง 5 ใบนี้ กลายเป็นกระเป๋าที่สาวๆ หลายๆ คนใฝ่ฝันทั่วโลก และยังคงความนิยมไม่เสื่อมคลายเหนือกาลเวลา
Piano on the track.